ก็สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้พบผมนายไวแมสอีกแล้วนะครับผมกับเกม Pixel Blade นะ ก็เอ่อเป็นไงกันบ้างครับ ตั้งแต่มีวอลใหม่มาได้ครบกันหรือยัง <laughs> บางคนก็เติมนะ บางคนก็ฟาร์มกันแบบว่าบ้าคลั่งเหมือนกันนะครับผมก็สู้ๆนะ ก็ขอให้ได้กันนะครับ ถ้าใครเติมก็ขอให้ได้เวลหกกันทั้งคู่เลยนะครับผม โอเค ซึ่งอ่าที่ผมมาทำคลิปวันนี้ ผมกะว่าจะมาทำทฤษฎีหนึ่งที่ผมคิดว่า น่าจะโอเคอยู่นะ ที่จะลองแต่น่าจะเสียเวลาประมาณนึง <laughs> เป็นสายฟรีนะครับ ผมเป็นสายฟรีในรอบนี้นะ ก็ต้องบอกว่าถ้าอยากได้ดาวเยอะๆนะครับผมในการมาเปิดอันนี้นะ ก็ต้องเคลียร์ quest รายวันครับผมนี่ที่มันจะได้ดาวหนึ่งใช่ไหมต่อ quest เลยนะนี่มันเป็นเปลี่ยนดาวตรงนี้ได้นะครับ เปลี่ยนดาวก็คือเหมือนอ่ามันเป็นอ่า milestone นะครับผมก็คือขั้นลำดับของ quest นะก็จะมีสามขั้นต่อ quest ซึ่งสามขั้นต่อ quest อะขั้นหนึ่งได้ดาวหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งมีสาม quest ทั้งหมดมีสามขั้นเราได้ทั้งหมดเก้าดาวนะครับ แต่ว่า ถ้าเราทำแค่เก้าดาวตรงนี้ครับผมมันจะนับรวมกับอันนี้ด้วยตรงนี้นะครับผมนี่พอเรากดเข้าด่านมามีมันจะนับรวมกับด้านซ้ายนี้ด้วยนะครับ ซึ่ง วันนี้ผมก็เลยจะมาลองทฤษฎีหนึ่งก็คือเราจะไปลองเล่นไอ้นี่ก่อนเลยสิบตานะครับ ทั้งหมดสิบตาเลยนะครับ แล้วเดี๋ยว อ่าผมจะค่อยออกมาเอ่อไปเขาเรียกว่าอะไรนะไปเล่นสิบตาก่อนนะครับ แล้วก็จะค่อยมาทำ quest รายวันตรงนี้นะครับผมจะดูว่าเราจะได้ทั้งหมดสิบเก้าดาวหรือเปล่านะครับผมจะมาลองดูกันนะว่าจะได้สิบ สิบเก้าดาวหรือเปล่านะครับผมก็ไปลองดูกันนะ ก็อ่าทั้งเซตที่ผมใช้นะครับผมผมจะใช้เป็นอันนี้ผมก็เวลสองแล้วนะแต่ว่าเก็บไว้กันผมจะใช้เป็นชุดใหม่เวลสองนะครับหรือว่าถ้าใครมีชุดอ่าชุดไหนที่เลือดบวกเกินเก้าร้อยเนี่ยก็เอาไปเล่นก่อนได้นะครับผมเพื่อเอาไปเขาเรียกว่านะเอาตัวรอดนะครับผมนะแล้วก็แหวนที่ใช้นะครับผมจะใช้เป็นแหวนอันนี้นะ Forest Ring นะครับที่มันจะบวกอ่าเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้มันคืออะไรจะเป็น Pristine Power Ring นะครับผมจะเป็นอ่าไอ้ Pristine เนี่ยมันจะเป็นขั้นตรง Quality นี้แต่มันจะชื่อว่า Power Ring นะครับซึ่ง Power Ring มันจะมี Stat Buff คือ Energy กับ Ability Cooldown นะครับแล้วก็จะมีถ้าคุณอัพตันเนี่ยมันก็จะได้ไอ้ตรง นี้ด้วยนะครับสองอันนะเป็นสองขั้นเลยนะครับเป็น Stamina สองอันนะครับผมซึ่งแล้วก็ดาบที่ผมใช้นะครับจะเป็นดาบไททันนะครับเป็นดาบที่ อ่าเวลากด skill เนี่ยมันจะเขาเรียกว่านะมันจะดูด damage นะครับแล้วก็จะตีสวนไปนะครับผมซึ่งมันแรงมากๆเลยแต่ว่า อ่า damage แรงนะครับแต่ตีช้านิดนึงนะก็เดี๋ยวไปลองเล่นกันดูแล้วกันครับสิบตาเจอกันครับผมเดี๋ยวเจอกันแต่ละตานะเดี๋ยวไว้เออก็ช่วยผมนับด้วยแล้วกันนะเผื่อผมแบบว่า ขาดตกบกพร่องนะครับ <laughs> ไปละเจอกันนะผมสิบตาเจอกัน อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมจะบอกอย่างหนึ่งว่าอ่าในทุกๆ run เนี่ยผมจะไม่เก็บกล่องลับนะครับผมเพราะว่ามันเป็น ขั้นเสียเวลานะเออมันเป็นเวลาผมนะครับผม ได้แล้วครับผมหนึ่งรอบนะ ก็เจอกันรอบที่สิบเลยแล้วกันนะครับ เจอกันครับผม โอ้ยรอบสองครับผม รอบสามครับผม รอบที่สี่ครับผม รอบที่ห้าครับผม โอ้ย บอสตัวที่หกครับผม บอสตัวที่เจ็ดครับผม อืมตัวที่แปดครับผม บอสตัวที่เก้าครับผม โอ้ย โอ้ยบอสสิบตัวครบแล้วโอ้ย เมื่อยมาก ถ่ายมาสองชั่วโมง ครึ่งด้วย โอ้ my god แต่คลิปน่าจะออกไม่ถึงสิบนาทีมั้ง <laughs> นะคลิปน่าจะออกไม่ถึงสิบนาทีนะเพราะผมน่าจะตัดตอนที่ผมแค่ตีบอส เฉยๆโอเคต่อไปก็ เอ่ อต้องบอกว่า ได้มาเท่าไหร่นะ ได้มาห้าเองเหรอ น่าจะแสดงว่ามันนับกับ quest รายวันด้วยสินะ โอเค โอเค experiment นี้ก็นับกับ quest รายวันด้วยนะครับผม ก็การันตีห้าอันนะ การันตีห้าอันแน่นอน แต่ว่าเราก็จะได้ตรงนี้ด้วยนะ เก้า เก้ากับห้านะครับ ได้มาเป็น โอ้ได้มาแปดอ่ะโอ้ได้ได้มาเจ็ดเองวะใช่ไหม เพราะว่าตอนนี้ผมมีหนึ่งใช่ไหม ถ้าผม ถ้าผมจำไม่ผิด น่า น่าจะมีแค่หนึ่งนะ ตอนแรกที่ผมมี โอเค งั้นเดี๋ยวผมไปถ่ายเพิ่มไปสักนิดนึงเพื่อมาเอาตรงนี้แล้วกันนะ
One eternity later.
โอเคครับทุกคนก็หลังจากที่ผมนั่งเล่นมาประมาณสามชั่วโมงนะ น่าจะสองชั่วโมงกว่าๆหรือสามชั่วโมงนะครับผมก็ตอนนี้ก็ได้อ่าฟาร์มทุกอย่างครบแล้วภายในวันเดียวนะครับ ก็ได้อ่าเรียกว่าอะไรนะ ได้ดาวมานะครับ ได้ดาวมาทั้งหมดอ่าถ้านับจากที่ได้เอ่อจากดันที่เล่นไปสิบรอบนะครับผมสิบรอบประมาณชั่วโมงครึ่งชั่วโมงกว่าเลยนะครับ ก็ได้มาห้าอันนะครับ ประมาณห้าหรือสี่อันจำไม่ได้แล้วนะครับ แล้วก็ได้ quest อันนี้ผมก็รับไปแล้วอีกอ่าอีกสามนะครับ แล้วเราก็จะรับอีกสามนะครับผม แล้วก็อีกสามครับ กลายเป็นหกนะ ซึ่งตอนนี้ผมจะมีดาวทั้งหมดนะครับสิบสี่ ซึ่งผมจะได้เอ่อน่าจะวันละวันละสิบสามถึงสิบห้านะครับผม ถ้าแบบว่าคุณดวงดีในการลงดันนี้แล้วคุณก็ได้พวกนี้ด้วย มันจะมีโอกาส drop สองอันด้วยนะครับ drop สองอันด้วยนะ แต่ก็นั่นแหละครับ นี่ผมได้มา daily สี่นะ แล้วก็ได้อันนี้มาอีกเก้านะครับ ก็ได้มาทั้งหมดสิบสี่ โอเค เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเปิดอาวุธกันนะครับ ก่อนที่เราจะปิดคลิปนี้ไป เราจะมาเปิดกล่องที่เราฟาร์มมาทั้งหมดกันก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวขอสักครู่นะ ขอเปิดกล่องก่อนนะครับผม
One eternity later.
โอเค ก็เปิดทุกอย่างครบแล้วนะครับ กล่องครบแล้วนะ ก็ได้ของมาใช้ได้เลยนะ ก็ใช้ได้อยู่นะครับผม นะ ก็เดี๋ยวต่อไปเราจะเปิดไอของ Wish ต่อนะครับผม เดี๋ยวซึ่งเดี๋ยวขอบอกแป๊บหนึ่งแล้วกันนะโอเค งั้นเราเปิด Wish ต่อแล้วกันนะครับโอเค ก็หมดแล้วนะครับ กับดาวในวันนี้ที่เปิดมา ก็ไม่ได้อะไรเลยสักอย่างนะครับ <laughs> แต่ได้เลเจนด์มาชิ้นหนึ่งก็โอเคนะ ก็โอเค ก็โอเคนะครับผม ก็ เอ่อท้ายคลิปแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะ ก็ถ้าคุณอยากฟาร์มยังไง อยากทำอะไรก็สู้ๆนะครับ แต่อย่างที่บอกครับ อย่างที่ผมเคยลงคลิปสั้นไป ลงได้เรื่อยๆนะครับ อยู่ที่ดวงคุณว่าคุณจะได้อะไรหรือเปล่า แล้วคุณก็ดู rate drop ตรงนี้ได้นะ เอาเมาส์ไปชี้ตรงนี้นะครับ หรือว่าถ้าเป็นในมือถือน่าจะต้องกด อ่าแท็บทีหนึ่งนะครับผม ก็สู้ๆนะ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ กับการได้ของไอ้นี่ทุกอย่างเลยนะ ก็สู้ๆนะ ขอให้ได้ ขอให้ได้ ขอให้โดนนะครับผม ก็ see ya ครับ บ๊ายบายครับผม เจอกันคลิปหน้า เจอกันไลฟ์หน้าครับผม ก็ผมจะมาบอกนิดนึงว่าอาจจะไม่ค่อย อ่า ผมอาจจะไม่ค่อยได้ไลฟ์บ้าง ไลฟ์ตามอารมณ์นะครับ คลิปก็ตามอารมณ์เหมือนกันนะ อยากลงก็ลง อยากไลฟ์ก็ไลฟ์นะครับ อยากอัดคลิปคลิปประมาณนี้นะครับผม ก็ไปแล้วครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับ see ya ครับ เจอกันนะ ขอให้โชคดีครับ บ๊ายบายครับ see ya.